มาอีกแล้วเล็กๆมาอีกแล้ว อะไรนอจะบอกว่าตะเกียง มันก็เล็กไปหรือว่าจะเป็นตะเกียงแก๊สไม่ใช่มันเป็นอ๋อมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อาการยอดฮิตครับอาการยอดฮิต มาอีกแล้ว ชิ้นส่วนภายในนะครับก่อนที่จะ บิวอัพใหม่นะ เข็มงอ นะครับแล้วก็แกนเข็มมันสึกนะอันนี้ก็เสี่ยงพอสมควรนะ เห็นแล้วเสียวเลยแกนสึกแกนเข็มมันค่อนข้างสึกนะครับเดี๋ยวจะลองบิวดูว่ามันจะ ออกมาได้แน่นมากน้อยแค่ไหนนะครับอุปกรณ์ส่วนควบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำการบิวอัพนะครับ ชุดเข็มนี้แก้ไขให้แล้ว นะครับแก้ไขในเรื่องของชุด ที่มันมีร่องมีบ่ามีสึกนิดหน่อยแล้วก็มีดัดเข็มให้ตรงเดี๋ยวมาดูกันว่ารอดหรือไม่รอดนะครับเคสนี้โอ้เคสนี้ส่อแววว่าจะไม่รอดนะครับ เกลียวเสื้อเขาเกลียวมันหลวม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ามันต้องลองดูก่อน แก้ปัญหาด้วยการ ผมเอากาไฟออก ประมาณ1มิล1มิลครึ่งเกือบ2มิลนะเอากาไฟออกหน่อยนึง นะครับ เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะ หมุนเข้าไปได้อัดเข้าไปได้นะครับก็ประคองอัดเข้าไป เดี๋ยวมาดูว่ารอดหรือไม่รอด ผมว่าเหมือนมีแววนะ เหมือนมีแววเหมือนมีแวว เหมือนจะมีแววครับ พอดีอีปุ๊กผมหลักล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เตาผมใช้เองอะฮะมันก็กระท่อนกระแท่นหน่อย สตาร์ทได้เฉย เอามาดู ว่าท่อเจนเขาโอเคไหมนะท่อเจนไม่มีปัญหาเรื่องตันหรอกครับผมเช็คดูละ ไม่น่าตัน เฮ้ยได้เฉยอ่ะ เฮ้ย อย่างได้อ่ะ ได้เฉยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปตั้งค่าในระยะเร่งหรี่ให้หน่อยนึงมันเหลืออยู่นิดเดียวโอเค อ่ะโอเค เซตค่าเรียบร้อยปิดจบน่าจะส่งงานได้ไหนลอง ไม่รั่วครับไม่รั่ว ชุด burn สวยๆอีปุ๊กนี่สนิมเยอะหน่อยนะ นะครับ อ่ะมาดู รีฮะ โอ้ เคสนี้นมหนูเขาแบบยังฟิตอยู่เลยนะนมหนูเขายังฟิตเลยระยะหรี่เขาจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหรี่จนสุดนะหรี่ประมาณเนี้ย ดูดิหรี่ประมาณเนี้ยก็ใช้ได้แล้วฮะเห็นไหมเนี่ยหรี่ประมาณเนี้ยนะครับถือว่ายังใช้ได้อีกยาวเลยสำหรับนมหนูนะแต่ว่าประเด็นก็คือประเด็นหลักที่มันติดปัญหาก็คือในเรื่องของเกลียวเสื้อสูบเขาเนี่ยมันสึกฮะเกลียวเสื้อสูบมันสึกนี่มันแบบ มันจะบังคับกาไฟเข้ายากมากนะครับเพราะฉะนั้น ผมจำเป็นที่จะต้อง เอากาไฟออกหน่อยนึง กาไฟหนืดดีครับ ใช้ได้ยาวๆใช้ได้ยาวๆครับ นะแต่ว่ามันจะมีปัญหาช่วงถ้าสมมุติว่ามันเสื่อมอีกรอบหนึ่งอ่ะเราจะเปลี่ยนกาไฟเนี่ยมันต้องระมัดระวังเรื่องของการบังคับเข้าฮะการบังคับเข้าจะยากหน่อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับผู้ใช้ไม่มีปัญหาครับ
สิ่งนี้
โอเค
ไปในระหว่างการเดินทาง
ปิดจบส่งงานสำหรับเคสนี้
แลกกันชื่นชอบความงดงามของแสงตะเกียง
โอ้รอดไป เกือบจะหลับแต่กลับมาได้ฮะ
ในค่ำคืนนั้นมืดมิดเพราะความมืดเพราะความมืดทำให้ตะเกียงเปล่งแสงแสงทำให้มีเงาเงาทำให้รู้จักตัวตนของเราเอง แสงสว่างมีจุดสิ้นสุดแต่ใจมนุษย์ยากที่หยุดกิเลสตนฉันไม่ชอบโลกที่วุ่นวายสับสนถึงตัวอยู่แดนศิวิไลแต่ใจอยู่ป่าคนละเงาไพ่มีสนโลกที่หมุนไปมีสนใครที่จะหมุนตาม อยากดึงเวลาให้เดินช้าลงเพราะโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วเกินไปและนี่คือความเป็นเรา Din1983